ผมอยู่ที่ถนนคนเดินหน้าวัดพระธาตุพนมครับ แลงวันเสาร์ครับ มันจะมีแลงวันศุกร์กับวันเสาร์ครับพี่น้องถนนคนเดินบนนี้นะ ไส้กรอกอีสาน ลูกชิ้นครับพี่น้องห้าบาท ขนมเทียนแก้วครับอันนี้นะ
ขนมเทียนแก้วไหมคะ
มันม่วงแตงไทยพี่น้องอันนี้ อันนี้ขายอย่างไรครับสินะ
ซื้อละสิบบาทจ้า
ซื้อละสิบบาทจ้ะ
อ๋อซื้อละสิบบาทเนาะ ฮะ ป้าเป็นยังครับมันตัดแซ่บแท้อันนี้
อันนี้น้ำเมี่ยงคำจ้ะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเนาะอ๋อครับ
เมี่ยงเมี่ยงคำเมืองเหนือเจ้า
เมี่ยงคำเมืองเหนือ
<laughs> เราคนเหนือได้เฮ้ย
อ๋อครับผมก็เหนือกันครับผมเหนือธาตุพนมผมก็ได้
เราคนเหนือเหตุได้เฮ้ย เราเป็น
<laughs>
เราเราเรามาเป็นไพ่ขนมเทียนแก้วก็มีเด้อ
ครับ เอาให้ผมสี่สิบบาทครับแม่ค้า
เอาตัวเลยค่
จ้า
เอา
ะ
ไหว
เอาค่ากันเลยครับ
เอาค่ากันเลยอย่างละชิ้นเลย
แต่ละชิ้นเลย
อ๋ออันนี้ก็บ่ทัน <laughs> โอ้ยลูกค้าลูกค้ารอ
อันนี้แตงไทยนะคะ
เมี่ยงคำเนาะไอ้เนาะครับ
จ้าเมี่ยงคำจ้า
อันนี้มันม่วง
มันม่วง
อันนี้
ข้าวทองจ้า
ฟักทอง
ฟักทองครับผม
เอาอยู่หมกซีรีส์น่ะ
เอาครับ เอาเอาเอาหนึ่งเอานี่เลยครับ
เอาอย่างละชิ้น
เอาอย่างละชิ้นมันมีอยู่ห้าอย่างนะเอา
มีสี่สิบบาท เอาซิไปเลยครับ
เอาสี่สิบ
สี่สิบบาท
ครับผม
อันนั้นจะ
คนขายเขาจะขายหลายเด้อ
อันนั้นจะเป็น
<laughs>
หวังทางยาก
กล้วย เมี่ยงคำสองไม้เดี๋ยวต้องรอนะคะ
ครับ เมี่ยงคำ อันนี้
อ่าต้องเลาะก่อนจ้ะแจวแจวแจวมัน
อันนี้เจียวมันมีอย่างนี้ครับไอ้นางนี่
เขาเรียกไอ้น้ำเมี่ยงคำจ้ะ
น้ำน้ำน้ำเมี่ยงคำ
น้ำเมี่ยงคำเนาะ น้ำเจียวเมี่ยงคำ
น้ำแจ่วเมี่ยงคำ
นี่ ชิต้ากินไหมลูก กินไหมครับ กินไหม น้ำลำไยสดพี่น้อง แก้วละสามสิบบาทลำไยสดนะ เสื้อผ้าก็มีขายครับ เดินได้แบบชิลๆครับสำหรับคนที่เดินทางมาเที่ยวหรือว่าพักค้างคืนที่ ตัวอำเภอธาตุพนมครับ ตลาด กลางคืนหรือว่าถนนคนเดินวันนี้อยู่ด้านหน้าของพระธาตุพนมเลยพี่น้อง ห้าโมงแลงกำลังดีครับ ก่อนท้องฟ้ามืดค่ำครับทำการมาลองหากินอาหารง่ายๆ ผ่อนคลาย ที่อำเภอธาตุพนมครับ ร้านไส้ย่างครับ พอค้าผมเอาไส้ย่างห้าสิบบาท มีทั้งไส้ย่างหน้ากากหมูแล้วก็คอหมูย่างครับ มะม่วงน้ำปลาหวานครับ สับปะรดพูแล
ไหนได้คะผัดไทยค่ะ
ผัดไทยครับโอ้
ผัดไทยยี่สิบค่ะเบอร์เกอร์หมูยี่สิบเลือกเลย
ครับ ผัดไทยยี่สิบบาท
แตงโมหวานหวานมีนะคะ ไหนได้เลยเอาไหนดีคะแตงโมหนึ่งเนาะ
เอาแตงโมครับแม่ค้าครับ ครับ จะดูอะไรแตงโมลูกแตงโมกินไหมครับ
แตงโม แตงโมแตงโม
ปังกรอบ ปังกรอบขายยังไงครับสิบบาทบอกครับเอาอันนึงครับนี่ครับเงินครับ บดไส้ดูครับจะกินเลยครับนี่ขายได้ผัดไทยขายยังไงครับ
ผัดไทยยี่สิบจ้า
เอาเอาห่อหนึ่งครับเอาห่อหนึ่ง
เอาห่อหนึ่งเนาะ
ครับอยากดูเนาะ
เอาเส้นผัดไทยเนาะ
ครับ ซื้อให้ลูกชายเลยครับเอาไหมลูกปังกรอบเอาไหมลูก ยิ้มยิ้มยิ้มสิ ไก่ย่างครับไก่เขย่าพี่น้อง ไก่เขย่าอันนี้ กระเพาะปลาครับร้านนี้ครับ ร้านขายเฉาก๊วยมนต์ดำครับร้านนี้ครับ ลูกชิ้นเจ้าเก่าขายดีครับพี่น้องขายที่ถนนคนเดินธาตุพนมครับ ลูกค้าแน่นเลยครับร้านนี้ครับพี่น้องต่อคิวซื้อยาวเหยียดเลย
เน็ตตัว ไม่มีดอกบอกพ่อเลยไม่มีเน็ต พ่อบอกแล้วเนี่ย
มาหาใหม่เลยจ้ะ
ผัดไทยบะหมี่แห้งข้าวมันไก่กล่องละสามบาทครับร้านนี้นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับพี่น้องอยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณห้าสิบหกกิโลเมตรครับ